สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ มาดูวิธีการต่อเสียบต้นมะม่วงครับ วันหยุดนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำเกษตรนะครับ เสียบกิ่งมะม่วงเล่นนะครับ เอาน้ำดอกไม้สีทองครับมาเสียบกับต้นเขียวเสวยครับพ่อแม่พี่น้อง สองกิ่งครับ ทำหลายๆกิ่งครับ เผื่อมันติดบ้างไม่ติดบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะติดประมาณสัก 70% นะครับ นี่กิ่งนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ครับ พื้นที่ผมมีประมาณ 50 ตารางวานะครับ แต่ผมสามารถปลูกพืชหลายชนิดเลยนะครับเนี่ย ต้นไม้หลายชนิดนะครับ มะม่วงนะครับ ชมพู่มะเมียว ต้นน้อยหน่า มะนาวอีกสี่ห้าต้นครับ มะพร้าวอีกครับ ขนุนครับ แล้วก็ผักชะอมนะครับ ถั่วแปบ เงาะ ผักเสี้ยวครับ ข่าครับ มีหมดเลยครับ นะครับ แล้วก็ดอกแคนะครับ ดอกแคแดง แล้วก็ดอกแคสีขาว มีสองชนิดเลยนะครับ นั่นไกลๆนั่นก็คือต้นสะเดานะครับ ต้นสะเดาครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไกลๆนั่นก็เป็นต้นกล้วยครับ ใบกล้วยครับ ชะอมครับ นั่นก็ขนุนนะครับ ขนุนครับ ได้ 2 ปีกว่าแล้วครับ ปลูกจากเมล็ดนะครับ นี่ก็มะพร้าวนะครับ ปลูกตั้งแต่ปี 59 ครับ เพิ่งออกลูกได้ 2 ปีครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ มะม่วงก็ต้นหนึ่ง ผมก็มีหลายพันธุ์นะครับ เพราะว่าผมลองเสียบกิ่งก็ได้ผลจริงๆนะครับ ต้นเดิมๆก็เอาเป็นพันธุ์พื้นเมืองก่อนนะครับ แล้วก็เอากิ่งพันธุ์ดีหลายๆพันธุ์มาเสียบนะครับ ต้นหนึ่งจะได้กินหลายๆชนิดนะครับ หลายๆพันธุ์นะครับ ลองทำดูนะครับ ไม่เสียหายครับ การเกษตรทำยังไงก็ได้ครับ ทำแล้วมีความสุข ทำไปนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ทดลองได้ครับ ครับ สวยมากครับ ต้นเขียวเสวยครับ ยังไม่ออกลูกนะครับ กำลังได้ 4 ปีครับ ปลูกจากเมล็ดนะครับ ยังไม่ออกลูกนะครับ มันมีลูกเดียวครับที่ผมเอากิ่งโชคอนันต์มาต่อนะครับ ข้างล่างนะครับ กำลังออกลูกปีนี้ครับ แต่ต้นโชคอนันต์ที่มาเสียบกิ่งนะครับ เป็นต้นที่มันออกลูกอยู่แล้วนะครับ ถ้ามาเสียบมันก็อายุมันก็ได้ มันก็เลยออกลูกนะครับ แต่ต้นเดิมๆของมันเป็นต้นเขียวเสวยมันยังไม่ออกลูกนะครับ โอเคครับผม ลองนะครับผม ลองทำกันดูนะครับ ใครว่างๆก็ทำดูนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่มีอะไรทำก็ลองทำเกษตรดูนะครับ ได้กินจริงครับ ได้ผลจริง ได้กินจริงนะครับผม ไม่ต้องซื้อใครครับ ซื้อแต่เนื้อ ซื้อแต่ปลาครับ พืชผักผลไม้เรามีเองครับ ปลูกเองกินเองครับผม โอเคครับ วันนี้ก็พาชมสวนเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม